สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน วันนี้เราเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนอีกแล้วจ้า <laughs> สวัสดีตอนเช้านะคะ แสงสีสันของท้องฟ้ายามเช้าค่ะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ หนึ่งโมงครึ่ง มันสวยมากเลยค่ะ มีเสียงนกร้องด้วย เงียบสงบ หนาวด้วยนี่ สี่องศานะคะเนาะ มือก็จะสั่นๆ <laughs> โชคดีที่ไม่มีลม แสงสวยจากทุกคนจ้าตะวันกำลังจะขึ้นเนาะ นกกาออกหากิน นกกำลังบินอยู่ เห็นบ่พี่น้อง พามาชมวิวยามเช้าค่ะทุกคนจ้ะ วันนี้มีแสงสีสวยให้ชม อีกหนึ่งวัน ใบไม้ก็ ร่วงหล่นเหลือแต่กิ่งก้าน <laughs> เปรียบเสมือนคนที่แก่ ชอบตรงนี้มากเลยค่ะทุกคนจ้ะ เป็นภูเขาแล้วก็ <laughs> มีแสงเนาะ มือหนิงเริ่มสั่นละหนิงหนาว ตื่นมาดูแสงวันใหม่ด้วยกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>